เอ้ย นี่
哎呦我的妈！
นี่ เมื่อไหร่ท่านเจ้าขุนจะกลับมาเนี่ย
ประมาณ 5 โมงครับ บ้าน
ถ้าคอยอยู่เพราะฉันแล้วก็ ไปได้เลยนะ ไป
ครับ
เห็นกูขอบตาดำอย่างเงี้ย กูเคยเป็นประธานบริษัทแล้วนะเว้ย
ครับ
เจ้าคุณภักดีเนี่ย ไม่ได้ครึ่งกูเลย
ครับ ครับ
เห็นกูหน้าตาอย่างเงี้ย แต่งตัวอย่างเงี้ย กูก็จะไม่ขโมยของของเจ้าคุณพระยาภักดีเป็นอันขาด
ครับ เข้าใจครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
โอ้ เฮ้ย อะไรวะ
อ๋อ
ใครวะ
มันเป็นคนที่อ้างตัวเองว่าเป็นประธานบริษัทครับ
แล้วยังไงวะ
ผมเฝ้ามันมานานแล้วนะครับกว่าท่านจะมาครับ
งั้น ออกไปไปผู้ใหญ่เขาจะคุยกัน
เนี่ยนะ
อือหือ
เจ้าขุน
สุดหล่อ
ท่านจำผมได้ไหมขอรับ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ดูคุ้นๆนะ
ท่านลองมาผมดีสิครับ
อ๋อ ในล้ำใช่ไหมเนี่ย
ใช่เลยขอรับ
เอ้ย เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดีครับผม
เจ้าดูแปลกไปมาก หน้าดูแก่ๆ ไปเดินตัวไหนมานี่
ผมก็รู้สึกเหมือนกันท่าน
อ๋อ ไม่ได้เจอเจ้านานแล้วเนี่ย ตั้งแต่เมื่อ1 ล้านปีที่แล้ว
เป็นล้านเลยเหรอพี่ เป็นล้านเลยเหรอพี่ ไม่ใช่แค่15 ปีเองขอรับ
แหมอย่างนั้นเหรอ
ก็ผมเนี่ยโดนความตั้งแต่ผมกับท่านยังเป็นหนุ่มอยู่เลย
อ๋อ ถูกละถูกละ
ก็ผมเนี่ยโดนโทษไปเป็น10 กว่าปี
โอ้ ปกติเจ้าเติมไหม
เติมขอรับ
เติมสักหน่อยไหม
ก็ท่านดูสิครับกนรแถวนี้เต็มเลย
อ่า ตามนั้นคือจบ
รู้เรื่อง
แล้วเจ้าไปทำอะไรมาล่ะ เห็นหายไป
ผมไปอยู่พิษณุโลกมาขอรับ
แล้วทำมาหากินยังไงล่ะที่นั่นอ่ะ
ก็แต่แรกอะครับ ผมอะไปหางานเป็นเสมียนบัญชี แต่เขาไม่เอา
เห็นแล้วน่าจะลำบากนะ
แล้วผมก็เข้าหุ้นค้ากับเจ๊กสองสามคน
เออแล้วเป็นไงล่ะ
แต่หลังๆผมก็โลภอีกแล้ว
อ๋อ ยังทำแบบเก่าอยู่อีกเหรอ
ไม่ครับ ผมไม่กล้าทำอีกแล้วแหละ
ข้อดีของเจ้านะ ที่ไม่มีโอกาสน่ะ
ที่จริงน่ะ ฉันหางานที่ได้กำไรมากที่สุดและลำบากน้อยที่สุด
คงไม่ผิดกฎหมายแล้วนะ
พูดเหมือนตอนหนุ่มเลยนะ ฉันค้าขาย
ค้าขายอะไรนะ
ฝิ่น
ได้กำไรดีไหม
ชิบหายหมดตัว
อ้าวทำไมเป็นงั้นล่ะ
ดีนะที่ไม่โดนตำรวจจับ ใช่ไหม
เนอะ
อืม
<laughs> เฮ้ย ไอ้คำมานี่ดิ
ครับท่าน
หยิบน้ำมาให้ข้าหน่อย
โอเคครับท่าน
รอสักครู่นะครับ
ครับผม
ช้าจริงๆเลย มาแล้ว
ครับท่าน
ไม่มีน้ำสีเหลืองๆเลยเหรอเนี่ย
ไม่มีครับท่าน
จะหกแล้วด้วย
ไอ้สัส
ไปแล้วนะครับท่าน
ไปไกลๆไป
ที่ข้าอยากมาพบพญาภักดีเนี่ย เพราะว่าข้าอยากเจอแม่ละออ
เออคงไม่ได้หรอกนะ
ทำไมล่ะ
ข้าไม่อยากให้แม่ละออเจอกับคนขี้เหม็น เอ้ย ขี้คุก
พระยาภักดี แล้วเมื่อไหร่แม่ละออจะแต่งงานล่ะครับ
เร็วๆนี้ครับ อินชาอัลลอฮ์ทำไมจะมาสู่ขอเหรอ
เปล่าครับจะมาช่วยงาน
อ๋อ คิดดีๆนะ
คิดดีแล้ว
อ๋อ โอเค
ฉันควรมาเพราะนางเป็นลูกสาวของฉัน
นี่แกเพิ่งรู้ตัวเหรอ ลืมไปแล้วนะเนี่ย
ฉันก็คิดว่านางคงจะลืมเหมือนกันว่าฉันเป็นพ่อของนาง แม่ของนางไม่ได้บอกเหรอ
เพราะแม่ละออเลือกผัวผิดไปเอาลูกมาให้ฉันเลี้ยงเหมือนลูกในไส้
แต่ตอนเนี้ยฉันอยากอยู่กับลูก
แต่ว่ามันสายไปแล้ว นางกำลังมีครอบครัว
ถ้างั้นผมก็ต้องอยู่ช่วยนาง
มึงเป็นบ้าหรือไง
ทำไมอ่ะ ก็เป็นลูกเขยบริษัทนี่
มึงจะก่อข้าวแดกเหรอ 20
ไม่พอ
50
ไม่พอ
80
ยังไม่พอ
100
ไม่พอ
ไอ้สัตว์มึงจะเอายังไงกูวะ
พอพอ
เออรับเงินแล้วก็ใส่หัวไป
ไม่งั้น
ไปไกลตีน
มองกี่ทีก็น่ารักดูยังไงก็น่าฟังแต่ทำอย่างนั้นก็กลัวจะดูไม่ดี อันที่จริงก็ไม่ได้ร้ายอย่างที่ใครก็พูดมานั่นมันข่าวเท็จอย่าไปฟังใครพูดมา
เนี่ยนะเจ๊หง
แหม
อ๋อ ชื่ออะไร
แหมท่านพ่อทำไมไม่ได้กลับมาไวล่ะคะ
พอดีมีธุระหน่อยเลยรีบกลับ
ใครคะ
เพื่อนเก่านะเพื่อนเก่า
อ๋อ
ใจเย็นหน่อยใจเย็น
ค่ะ
สบัดเยอะๆสบัด
เร็วค่ะ ไม่รู้บทค่ะปิดค่ะว่าแต่ถ้าเป็นใครคะทำไมฉันไม่รู้จักเลย
ฉันเห็นเธอตั้งแต่2 ขวบ เธอน่าจะจำฉันไม่ได้หรอก
ถ้างั้นท่านคงรู้จักแม่ฉันสินะคุณอาคงโชคดีมากนะคะ เพราะว่าปกติแล้วดิฉันเห็นแม่แต่ในรูปภาพท่านดูเป็นคนที่จิตใจกว้างมาก แล้วคุณท่านพ่อได้บอกคุณอานะคะว่าดิฉันกำลังจะแต่งงาน
บอกแล้วล่ะ ยินดีด้วยนะ
แล้วคุณท่านจะมาไหมคะ
อืม ฉันไม่น่าจะมาหรอกนะ
คุณอาต้องมาให้ได้นะคะ
ก็ฉันอาจจะมาไม่ได้จริงๆ แต่ขอให้เธอเนี่ย มีความสุขสมหวังในทุกอย่างเลย
คุณอามาได้ไหมคะ มาเถอะนะคะ
ไม่ได้จริงๆจ้ะหลาน
มารดน้ำต้นไม้ให้หนูหน่อยนะคะ
อืม
นะคะ นะคะ
ไม่ได้ก็ไม่ได้ไง
อันนี้คือได้ยัง
งั้นท่านพ่อช่วยชวนคุณอาให้หน่อยนะคะ งั้นดิฉันขอไปก่อน ถ้าเชิญท่านพ่อคุยกับคุณอาได้ตามสบายเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อาสลามุอะลัย
ฉันว่าแม่ละออคงไม่เหมาะกับพ่อเร็วๆอย่างฉันหรอก อันเนี้ยเป็นแหวนของแม่นวล ฉันฝากให้แม่ละออตอนงานแต่งด้วยนะ
แหวนดูอาซะด้วย
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากขอ
ว่ามา
อย่าบอกแม่ละออนะ ว่าฉันเป็นพ่อของนาง
ได้สิ
เดี๋ยวฉันก็กลับแล้วนะ
อ๋อกลับแล้วเหรอ งั้นรับนี่ไป5 บาท
นายเป็นคนที่มีพระคุณมากกว่าฉัน ฉันขอขอบคุณ มันเป็นเหรียญที่มีคุณค่ามาก เป็นหินยี่ห้ออะไรวะ ดูแลแม่ละออให้ดีนะ บาย
When I see you again, oh, oh, oh.